แจ้งข่าวสารล่าสุดเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไม่อยากถูกตัดสิทธิ์ รีบทำแบบนี้ด่วนรับเงิน ยี่สิบ กันยายนนี้ สอง กลุ่ม เดี๋ยวเราไปฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้กันค่ะ
คำถามนะครับ เงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตในบัตรคนจนและบัตรผู้พิการ จะใช้ยังไง ก่อนอื่นต้องอธิบายแบบนี้นะ มันมี สาม กลุ่มถูกไหมครับ เหมือนเวลาผมอธิบาย กลุ่มแรกก็คือที่จะได้ก่อนตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไปก็คือกลุ่มบัตรคนจนและบัตรผู้พิการ รวมแล้วเนี่ยตัวเลขประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ถ้าไปฟังจากรัฐมนตรีบอกเงินหมื่น เงินสด โอนให้ผ่านบัญชี นั่นหมายความว่าผ่านบัญชี คุณผูกพร้อมเพย์หรือยัง ถ้าสมมุติว่าอ่ะมันโอนผ่านบัญชีโดยไม่ต้องมีพร้อมพงพร้อมเพย์อะไรก็ว่ากันไป การผูกพร้อมเพย์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เผื่อจะไว้ใช้ในนโยบายอื่น มิฉะนั้นแล้วบัตรคนจน ผมแนะนำว่าควรจะผูกพร้อมเพย์ ถ้าไม่ได้ใช้ในโครงการนี้ ก็โครงการในอนาคตก็ยังใช้ได้นะครับ แต่เป็นการโอนเงินในบัตรคนจนเนี่ย คนที่ถือบัตรคนจนรอบล่าสุดเนี่ยก็จะได้เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ส่วนผู้พิการเนี่ยเขาก็มีวิธีการในการโอนเงินให้กับผู้พิการอยู่แล้ว กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มแรกไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้น เพราะรายชื่ออัปเดตอยู่แล้ว ก็โอนผ่านรายชื่อของคนที่ได้สิทธิ์บัตรคนจนและบัตรผู้พิการเลย เงินสด หนึ่งหมื่น บาท โอนให้เอาไปใช้อะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องอยู่ในเขตอำเภอแล้ว ก็คือปล่อยให้เลย ปล่อยให้เลย อยากทำอะไรทำ อยากซื้ออะไรซื้อ อ่ะ อยากซื้อหม้อหุงข้าว อยากซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ซื้อ นี่คือเงินหมื่นสำหรับบัตรคนจนกับบัตรผู้พิการ แต่เงินนี้เนี่ยมันได้มาฟรีๆ เงินหมื่นสำคัญนะครับ เงินหมื่นสำหรับคนบางคนเนี่ย โอ้โห มันมีค่ามหาศาลมาก มิฉะนั้นแล้วอย่าใช้ฟุ่มเฟือย ซื้อเฉพาะสองของที่จำเป็นและของที่มันสามารถต่อยอดในการทำให้เรามีรายได้ได้นะ ทีนี้พอโอนไปเนี่ยก็คือ ยี่สิบ กันยายนจะทยอยโอนเป็นต้นไป ก็รอดูแล้วกันว่าเดี๋ยวเขาจะแถลงหลังจากแถลงนโยบายว่าอาการโอนเป็นยังไงอะไรยังไงนะสำหรับบัตรคนจนและบัตรผู้พิการเคลียร์นะครับคำถามที่หลายๆคนถามมา กลุ่มที่สองและกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สองก็คือคนที่มีสมาร์ทโฟนและลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ กลุ่มนี้ก็อ่ะคุณสมบัติก็คืออายุ สิบหก ปี เอ่อ เงินรายได้ต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน อันนี้ก็ยังเป็นกฎเหมือนเดิม แต่ทีนี้ถ้าไปฟังจากคุณภูมิธรรมแล้วเนี่ย กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไม่ขยายแล้วนะ จนถึงแค่ สิบห้า กันยายน และ สิบหก กันยาก็คือกลุ่มที่สาม สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาจะเป็นกลุ่มคนที่ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีบัตรคนจน และไม่มีบัตรผู้พิการ อาจจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงข้าราชการบำนาญพระสงฆ์อะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปในกลุ่มที่สามนี้ คุณลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนตามหน่วย ซึ่งถ้าฟังจากคุณภูมิธรรม ถ้าดิจิตอลวอลเล็ตระบบบล็อกเชนเสร็จ คุณก็จะได้ใช้เงินเป็นดิจิตอลแต่หลายคนคาดว่ามันคงไม่เสร็จหรอก มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยจะแบ่งจ่ายเงินเป็นเฟสเฟสเฟสแรกถ้าบล็อกเชนยังไม่เสร็จก็จะได้เงินสดเลย ห้าพัน บาท ซึ่งการได้เงินสด ห้าพัน บาทในคนที่ลงทะเบียนผ่านทางรัฐ หรือลงทะเบียนผ่านผ่านหน่วยผ่านหน่วย ลงทะเบียนแล้วมีการคัดกรองเสร็จสรรพคุณได้สิทธิ์เนี่ย ห้าพัน บาทเงินสดเอาไปใช้อะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ ไม่จำกัดเขตอำเภอ เข้าใจใช่ไหม จริงๆมันก็ไม่ไม่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้วเนาะอ่ะไม่จำกัดเขตอำเภออ่ะซื้ออะไรก็ได้ อยากใช้อะไรก็ใช้แต่ใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ห้าพัน ส่วนอีก ห้าพัน ถ้าสมมุติว่าอ่ะบล็อกเชนเขาทำเสร็จแล้ว
น่ากินร้านนี้จัง
ก็จะได้เป็นดิจิตอลพอเป็นดิจิตอลเนี่ยมันก็คือเงินที่อยู่ในระบบที่เขาบอกว่าอ่ะถ้าจะซื้อจำกัดการซื้อ
ก๋วยเตี๋ยวร้านแต่เสียดาย เส้นมันหมดละ เจ้าว่า
ถ้าจะใช้จำกัดการใช้ในเขตอำเภอ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้กลุ่มที่สองเนี่ยคุณก็ต้องไปวัดดวงกันเอาว่าคุณจะได้เป็นเงินสดหรือเงินดิจิตอลถ้าเป็นเงินสดใช้อะไรก็ได้ ไม่จำกัดเขตแล้ว แต่ถ้าได้เป็นดิจิตอลก็ต้องอยู่ในเขต หรือในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ซึ่งกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามนี้จะได้เงินไตรมาสที่สี่ ไตรมาสที่สี่คืออะไร ไตรมาสที่สี่ก็คือคนที่ ตั้งแต่อะไร ตุลาเป็นต้นไปไตรมาสที่สี่ตุลาพฤศจิกาธันวา มันก็จะอยู่ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไป ก็จะได้ก่อน ห้าพัน ที่เป็นเงินสดหรือเปล่าไม่รู้ รอ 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 ส่วนร้านค้า ถ้ามันไม่มีบล็อกเชน มันได้เป็นเงินสด ร้านค้าก็ ไม่ต้องลงทะเบียนสิ แต่ทีเนี้ยเชื่อเหอะ เขาหาเสียงหานโยบายเป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้ว ยังไงมันต้องมีเม็ดเงินเป็นวอลเล็ต